สวัสดีครับท่านผู้ชมผมหวาย LAB 13ครับวันนี้ผมพาเพื่อนๆนะครับ มาดูสายพันธุ์มันที่หายากนะครับสำหรับสายพันธุ์นี้มีชื่อว่าซากุระญี่ปุ่นนะครับเป็นมันหวานชนิดหนึ่ง ที่น้อยคนนะครับที่จะมีพันธุ์แล้วก็ ไม่ค่อยจะมีคนที่จะได้รับประทานนะครับ สำหรับมันชนิดนี้นะครับลักษณะทรงต้นก็คือ จะมีสีม่วงนะครับ ออกม่วงม่วงมากๆเลยนะครับ ในส่วนนี้ ใบจะเป็นเหมือนใบโพนะครับลักษณะใบจะเป็นเหมือนใบโพ นี่ครับ สามารถปลูกเป็นไม้ประดับใส่กระถางนะครับ แทนต้นไม้ที่เป็นไม้เลื้อยพวกพลูด่างนะครับได้เลยนะครับแล้วปล่อยให้ย้อยลงมา มีลักษณะที่สวยเด่นตามเอกลักษณ์ของเขานะครับ สำหรับหัวของเขานะครับก็ถือว่าหัวใหญ่นะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะได้เอาลองไปชิมดูนะครับ หัวก็ถือว่ามีขนาดที่ใหญ่ สำหรับมันซากุระญี่ปุ่นนะครับ จะ เนื้อข้างในจะเป็นสีขาวนะครับจะมีความหวานมากนะครับ แล้วก็มีความเอกลักษณ์ก็คือมีความหอม หวานหอมอร่อยนะครับแต่จะไม่มีสีม่วงเป็นสีออกขาวๆธรรมดานะครับขาวอมเหลืองนิดๆลักษณะหัวก็ถือว่าใหญ่นะครับ แล้วก็ ตรงกันข้ามกันนะครับจะมีอีก สายพันธุ์หนึ่งนะครับท่านผู้ชม นี่คือ มันม่วงเกาหลีนะครับ สำหรับมันม่วงเกาหลีนะครับลักษณะทรงใบจะเป็นแฉกๆนี้นะครับ จะเป็นสีเขียวแต่ มีความเด่นของเขาก็คือ จะเป็นสีม่วงนะครับ จะตรงกันข้ามกับซากุระญี่ปุ่นนะครับสำหรับม่วงเกาหลี สีข้างนอกจะเป็นสีที่ ค่อนข้างที่จะแดงนะครับ เดี๋ยวจะลองเอาให้ดูนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ ไม่ใช่มันม่วงญี่ปุ่นนะครับ จะมีความม่วงอีกม่วงหนึ่งนะครับ แต่สูสีกัน เป็นสายพันธุ์ของเกาหลีนะครับไม่ใช่ของญี่ปุ่นตรงข้างหน้าท่านนี้จะเป็นม่วง เป็นมันหวาน มันหวานม่วงนะครับ ของญี่ปุ่น แต่ตรงนี้เป็นของเกาหลีนะครับ คนก็จะไม่ค่อยมีนะครับ ถือว่ามีน้อย เดี๋ยวผมจะลองเอาไปชิมดูเหมือนกันนะครับ ว่า มีพันธุ์ไหนไหมที่ค่อนข้างที่จะ เก็บไว้ ปลูกกินเองที่มีความอร่อยนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าพันธุ์ไหนกินอร่อย พันธุ์ไหนกินไม่อร่อยนะครับ ของผมที่รวมไว้นะครับท่านผู้ชมก็จะเกือบๆครบทุกสายพันธุ์นะครับ ทั้งมีสีม่วง สีเหลือง แล้วก็สีส้ม นี่นะครับ ส่วนแปลงแตงโมนะครับ ยังไม่มีอะไรคืบหน้านะครับ ก็เลยยังไม่ได้เอาลงนะครับ ท่านผู้ชมสามารถที่จะหามาปลูกได้นะครับ การยกร่องการทำร่องนะครับ ก็คือ ขุดเป็นร่องปลูกมันนี่ ง่ายนะครับ ยกเป็นคันคูขึ้นแล้วก็ ลงปลูกเสียบตรงกลางได้เลยนะครับ สำหรับผมไหว LAB 13 ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ